กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจ้า มื้อนี้มาบ้านอีกแล้วพี่น้อง ก็คือมาแล้วกะ อากาศมันร้อนหั้นแหล้วเนาะกับอีกอย่างเป็นยามไร่ยามนาก็เลยอันสลินกับอันตาจันเพิ่นพาอันลงมานาพี่น้อง เป็นเอื้อยเอื้อยเบิดทั้งสองนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอาบน้ำก๊อกพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่า
<laughs> กอกอยู่
ก๊อกเฮามันอันนี้เนาะ
มันขาด
มันขาดออก
เอาอยู่
แต่ว่าสูบได้อยู่พี่น้อง
สูบสบายอยู่
สูบได้อยู่เนาะ <laughs> มาอาบน้ำตอนแรกว่าสิไปอาบอยู่หนอง แต่ว่ามันอยู่ไกลนะทุกคน เลยสูบน้ำมันก๊อกนี่แหละอาบ สูบเบิ่งอันนี้มันบ่ไหลลงบ่เอื้อย
อาบน้ำก๊อกเย็นเลยพี่น้อง
สบายได้อสูบแบบนี้เนี่ย
บ่แบบว่ามันบ่ไหลลงพื้นบ่
บ่มันดันขึ้นมามีแต่ขึ้นสูง
มันดันขึ้นมา
มาทุกคน
เราจะยิบจังไหนบ่
ทุกคนมาอาบน้ำ <laughs> มาอาบน้ำเด้อทุกคนเย็นเย็น ป้ามีแห้งเด้พี่น้อง
เย็นแบบซ้ำใส่น้ำแข็งเลยเนาะ
เออเย็นเนาะ เออเอ้ย ล้างหน้าก่อนเด้อทุกคน อ้าวเหล็กตะกี้เนาะสมัยตะกี้แบบเพิ่นอาบน้ำบ่มีสบู่เพิ่นเฮ็ดอะไร
ผูกเอาบ่ผูกเอาแล้วพอบ่
<laughs> เอาบ่มีบักหินมาหุบพี่น้อง เอามายังแต่แบบนี้นะ
อาบแบบฉุกเฉิน
ลืมเอาสบู่มาพี่น้องเอาแฟบมาหุบ
สิหุกกระโตบ่
บ่สิหุบขานี่
เออหุกขา
หุบขาได้อยู่สบู่นั้น
เอาแฟบ
เออ
หกได้อยู่พี่น้อง
เออ
หกขา
น่ะเนาะเพื่อจะเย็น
โอ้เย็นเด้พี่น้อง ข้างหลังนี่
ลมโชยมาเนาะ
อัน เขาเจ้าเอิ้นว่าไทยหดเนาะไทยหดไว้ ดำนาพี่น้องกะ เขาอ้ายเขาอันย่ายเพิ่นนั่น ไถหดอยู่ข้างหลัง เกียมสิอัน ลงดำนาเลยแหละพี่น้อง
ฮอดฤดูการทำนาแล้วเด้อ
บางไห้กันน้ำเต็มเลย ผู้ใดอยากมาดำนาสวยก็มาได้เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิอันขาไก่อันให้กินดอก ตะลินไก่หลายอยู่
ลายเด้อไก่นะ
เมื่อน่ะคือเห็นอันตะลินอันไถหุดหน้าบ่
เย็นเด้ แม่น
ว้าไถได้เสยพี่จันเด้
พี่จันไทยนั่นบ่แม่นบ่แม่นสลิน <laughs> สลินบ่กล้าจับเด้ออย่าหลุดไทยดีด
เห็นบ่ เบิ่ง
สินะแม่
สิลองหุกเสื้ออันสลินเบิ่ง
เออหุกกระเกี่ยงไหน ไหน
เจ็บตีนอากาศสีอากาจาง
เออ เวลาเพิ่นมาบ้านอันนี้
ไอ้ในใดมันจะออกนี่ พี่น้องเบิ่งโอกะ แบบนี่แหละเนาะเฮาอยู่ไฮ่อยู่นานะ
เย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวสิสูบน้ำให้เอื้อยเพิ่นอาบเนาะทุกคน
หกบ่แบบ หกบ่ เล็บนะ
บ่มีมาพิงเหินเนาะ
เย็นเย็นเนาะอาบน้ำก๊อกนะ
หกก็คือพี่น้องเอ้ย หกใส่ขานี่แหละ อ่ะตัวนี้เอาออกซะ
อับอับ
อาบนี่นะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง แบบ มันร้อนเนาะก็เลยแบบ อาบพอเป็นพิธีแบบมันให้มันเย็น
บ่มีสบู่บ่
สาดไหม
เดี๋ยวนี้จอยสาด
สาดบ่
สาด
มามาสิสูบให้อัน
เป็นกระสูบเนาะพี่น้อง
ให้สลินไปอาบ
พอแล้วบ่แฟบยัน
โอ้
เสียดายเนาะ เสียดายบ่มีอันบ่ได้ถืออันแนวมาสครับผิวเด้พี่น้อง อาบน้ำ อาบน้ำบัด
อาบแต่น้ำเนาะ
แถวฝุ่นนะพี่น้อง แถวอันเขาเจ้าอันไทยหูดกันเบิดหลายได้นี่
ฮุกแล้วแม่
ซุมื้อนี้เขานิยมว่านเด้พี่น้อง
บ้านเอาเนาะ
ว่านไถหุดไว้แล้วแล้วก็ว่าน
จำบ่น้ำบัดอันยามมันเกี่ยวข้าวกะตัดเอาอีก
นี่ เริ่มสบายแล้ว
โอ้มัน ว่านี่ฝนตกเลย
บ่เห็นแม่บ่เห็นแล้ว เดี๋ยวมีคนจูงให้อาบอยู่เบิดมื้อนี่เด้
สดชื่น หนูจอยอาสาได้เบิดมื้อ
เย็น
ได้พี่น้อง แต่ว่าใครแต่ว่าน้ำออกหลายนะ
น้ำลายได้ ขอกเงินนี่ ทั้งก็บ่ได้เลิกได้แต่ว่าน้ำมันหลายๆ18 เมตร
โอ้
หกเขียนเลยหาหินมาหกเลย
หามาหินบ่
กินกัน
อืม เออ คันว่าแนวหุบก็บ่
พี่น้อง คันสิเว้าตอนยังน้อยนะ
มันแคบ
อีพ่ออีแม่เนาะเอาว่าอีแม่ซะเพิ่นนั่นเวลาอาบน้ำนะเพิ่นสิเห็นขี้ไคลหลายๆแล้วเพิ่นสิจับหุกโลดได้ เคยถืออีแม่หุกเด้
ไม่ได้
เอามันขึ้นเลย
ไปหาต่อ
นั่งอาบอยู่เบิดมื้อได้มีผู้จูงไปอาบ
เปลี่ยนกัน
แล้วนั่ง
กะนะ ยำ ยังจะถือยันเด้อ เอาแหละเลยนะ
แล้วบ่สลิน
ไป
เอาพออีกก่อนจักหน่อย
อาบน้ำแล้วไปหา เฮ็ดเครื่องตำบ่
เอาสิแล้วแล้วแหละพี่น้อง โอ้ย
นั่งอาบอยู่เบิดมื้อแล้วเนี่ยนี่ เอามือกันละกัน มาปิดไฟไปนำ
กระโตหาซองไอ้นอกแล้วเวลาถือน้ำมันจะเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะ กระโตมันบ่ เออ
เป็นอะไร
ไม่จอยกับเป็นคือกัน
โอ้ยเป็นน้ำผิวมนุษย์
บ่
คือมนุษย์
เฮาอาบกันแบบว่าอาบใส่สินนะพี่น้อง ต้องแบบ กดให้มันทั่วๆนี่ได้เพราะว่า นี่คือสิอาบน้ำบ่เกลี้ยงนี่แหละหาเอาบ่อนนี้ก่อน เอาคือบ่ มีแพรอยู่
พดบาดได้ก็คือว่ายังเย็นอยู่
พอแล้วเอื้อยเฮาว่า เออพี่ไป อาบไปอาบมาเขาก็โตแหละ
หนาวแล้วบ่เริ่มหนาวน้ำมันเย็นแฮง
หนาว เดี๋ยวสิถามสลินก่อนเพิ่นมีสินบ่พี่น้อง โอ้ยเย็น
หนาวแล้วบัดนี้
พอดีเบิดน้ำ มีสินอยู่มีแถวอยู่
นี่
พี่จันเพิ่นกะ
แห้งเด้อ
บ่ค่อยได้อันอยู่บ้านเนาะเอ้ยขึ้นมาแต่ไทยแต่ได้จัก บ่ฮอดเดือนเนาะ บ่ฮอดเดือน
พี่จันเพิ่นก็บ่ได้อาบน้ำก๊อกแต่โดนเลยเด้อพี่น้อง
มาอาบย้อนยุค
ย้อนยุค
อันหมดแดงกัดแม่
อาบน้ำย้อนยุค
จักปีแล้วพี่จันบ่ได้อาบน้ำก๊อกนี่
หลายปีแล้ว
หลายปีเลยเด้อทุกคนประมาณ
โอ้เคยอาบแต่ยังน้อย
10 กว่าปีหรือว่า20 ปีแล้วบ่จักเนาะ
แม่น มาย้อน ถึงระลึกตั้งแต่ยังน้อย
พอเอ้ย เอาสินมานี่กว่า
นะเดี๋ยวสิขึ้นไปเอาสินอยู่ไทย อาบแล้วแล้วเนาะ
เย็นเย็น เวลาตามไปน้องก็เพื่อสิได้มาพ้อกันได้นะพี่น้อง หนูก็ไปเฮ็ด ไปอันเฮ็ดเวียกอยู่หลายหลายอัน จักสิว่าอยู่แขวงใด <laughs> หลักๆก็สิแม่นอยู่นครหลวงนั่นแหละแล้วก็สลินเพิ่นอยู่บ้านเนาะ พี่จันก็ อันเพิ่นอยู่ไทยเพิ่นทำงานอยู่ไทยเพิ่นก็โดนๆสิได้กลับมาบ้านเนาะ เพื่อสิได้มาอาบน้ำแบบนี้นำกันพี่น้อง เดี๋ยวถ้าสลินเพิ่นเอาสินมาก่อนพี่น้องเปลี่ยนก่อน โอ้หมดแดงไฟ
ถ่ายเห็นบ่ โอ้ย
มันก็หากระทังนะ มาทางผ่าเด้อ มาทางผ่า ทางผ่า ทางผ่าเอาผ่าจะกี่เลย แล้วซักกระปังผ่าตอนที่เริ่มตะกี้ไม่ใช่แหละ
อย่าปะ
ไม่ใช่
โอ้เย็นเด้พี่น้อง
เอาขอในเห็นกูนะมั้ย ขอนั่งไว้เนี่ย มันยังใครฝากกูวันนี้
ป้าหันแล้วให้มันอยู่น้ำลูกมันหันแล้ว
มันยังฝากกูมั้ย
เอากะลูกมันก็เอาไว้น้ำแม่มัน ลูกมันเอาไว้น้ำแม่มันนั่น เออ อยากบ่ มันสิเสีย เดียวกัน เมื่อเอาติดเขากับชาติ
เย็นก็อาบน้ำอัน นั้นเนาะเย็นก็อาบน้ำนอกเนาะ
เพราะว่าเวลาเราอาบแล้วมันมีลมมาเนาะ แล้วมันก็สิเย็น
อ่ะต้องทำไปใจ
ไปเอาติบเขากับชาติ เอายาแล้วบ่
ได้ปะจ้า
รู้สึกว่าอาบหลายแล้วก็อยากหนาวแล้วเนาะพี่น้อง แล้วแล้วเนาะ หนาวแล้วรู้สึกว่า เย็นแล้วจังไง มันปวดคือเปียก มันหนาวเลย เออ เดี๋ยวเลย
เขาต่อใส่บ่ได้เนาะนี่นะเขาเฮ็ดเองบ่ได้
เออเฮ็ดบ่ได้แล้วจะไปทำเฮ็ด ขนาดแล้วก็สิ
เอาออกกันเลยก็ได้อีกแล้วเนาะ
ฝนตกลงมาอีกจักเทื่อเอื้อยจังสิได้ดำ
ดำบ่บ่ได้ดำติหว่านเอา
ว่า บ่ได้ดำเนาะ
เดี๋ยวไปดำซอยจะยิงปี อ่ะเอือ
มีสินพื้นเดียว จะได้ว่าเปลี่ยนกันถ่าย ได้ทั้งหัวทั้งหาง
นี่ครับ
เปลี่ยนเสื้อกันได้พี่น้อง
ยามได้สิแห้งอันนี้
ไข่ดอกแดดอยู่
ใช่ปะ
ตำ
เอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะอาบน้ำมื้อนี้ก็เย็นหลายพี่น้องพาเอื้อยๆเพิ่นพามาอาบน้ำ <laughs> บ่ได้อาบโดนแล้วพี่น้อง กับมื้อหน้าผัดไปอาบน้ำน้องเนาะบัดนี้มาอาบน้ำก๊อก เดี๋ยวถ้าติดตามรับชม EP ต่อไปเนาะว่าเอื้อยๆเพิ่นสิพาไป หาหยังหรือว่าไปเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องอยู่ไร่อยู่นานี่ <laughs> โดนๆได้ลงมาเทื่อหนึ่งเนาะเอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน EP ต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลากราบสบายดีและสวัสดีจ้า